อำเภอภูเรือ ขอนำเสนอรายการ รอบรั้ว พช. กับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอภูเรือ กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย สำหรับวันนี้เสนอตอน เส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ของบ้านท่ามะนาว หมู่ที่ 7 ตำบลร่องจิก อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย
หากความรักเป็นดังเส้นทางสายหนึ่ง ซึ่งอาจจะมีความหมาย แต่คนใช้มัน
สวัสดีครับ รายการรอบรั้ว พช. ในวันนี้เรามันอยู่กันที่บ้านท่ามะนาว ในวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาชมอีกหนึ่งกิจกรรมของบ้านท่ามะนาว คือการดำเนินกิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน หมู่บ้านที่อยู่ด้านหลังนี้จะมีการปลูกผักอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันครับ โดยเรามีท่านผู้ใหญ่เป็นคนนำครับ
สวัสดีครับ ผมนายทวีพลศิริผู้ใหญ่บ้านบ้านท่ามะนาวหมู่7ตำบลร่องจิกอำเภอภูเรือจังหวัดเลยครับ ต่อจากนี้ผมสิพาแนะนำหมู่บ้านให้พี่น้องได้เบิ่งครับ
ออกเดินทางไปด้วยกัน เส้นทางนี้ก็คงจะน่าเดิน หากมีเราเดินเคียงกัน เส้นทางนี้จะมีเรื่องราวข้างในยิ่งใหญ่และมีความหมาย หากทางนี้มีเราร่วมเดินกันไป เป็นตัวเอกในนิยาย ก็คือฉันนั้นเพียงจะขอเธอ ออกเดินทางไปด้วยกัน เส้นทางนี้ก็คงจะน่าเดิน หากมีเราเดินเคียงกัน
อันนี้เป็นถั่วฝักยาวปลอดสารนะครับที่ได้ปลูกเอาไว้ก็ตลอดเป็นรั้วอันนี้ก็จะมีถั่วฝักยาวอยู่ตลอดเวลาเนาะตลอดเส้นทางของเราตรงนี้ครับ ครับและภาพทั้งหมดที่ท่านผู้ชมได้ชมไปนั้นนะครับ ก็คือการดำเนินกิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกันของบ้านท่ามะนาว ซึ่งยังคงยึดวิถีการปลูกผักเพื่อการรักษาสุขภาพ เป็นผักที่ปลอดสารเคมี เพื่อใช้บริโภคในครัวเรือน และความพอเพียงของครัวเรือนสำหรับวันนี้รายการรอบรั้วพชกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอภูเรือต้องขอลาทุกท่านไปก่อน และติดตามคลิปของเราได้ทาง YouTube ของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอภูเรือสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เพียงจะขอเธอ ออกเดินทางไป